สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มีเคสมะเร็งมานะคะ
ค่ะวัน มะเร็ง
เป็นเคสซึ่งผู้สูงวัยนะคะ เป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม สูงวัยนี่คืออายุประมาณ
อายุ 60ไปแล้วค่ะ
อ๋อ 60 อืม
ค่ะ ค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องของเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วเขารับกระบวนการรักษาไปแล้ว จริงๆวันนี้ที่มาแชร์เนี่ยจะมาเกี่ยวกับเรื่องของตอบโจทย์ของคนที่เข้ามาสนใจในเรื่องของการรับสารอาหารอยากจะรับสารอาหารของเราไปรับประทานแต่ติดเรื่องของค่าใช้จ่าย
อ๋อ 60 อ๋อ
ติดเรื่องของค่าใช้จ่ายว่าเอ๊ะทำไมของเราราคา
คือหมายถึงว่าโปรแกรมที่ดูแลในเรื่องของก่อนที่จะช่วงการรักษา
ใช่ รักษาหรือหลังจบการรักษาหรือต้องการฟื้นตัวจะสูง
จะค่อนข้างสูงแล้วบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเจอราคาแล้วเหมือนไม่ใช่เราแต่วันนี้จะบอกว่า
ใช่ทานไม่ได้หรอกกำลังจะมาบอกว่าจริงๆแล้วว่า
คุยกันก่อน
เจลของเราคุยกันก่อนแล้วเจลของเราไม่ใช่ราคาสูงซะจนเราเอื้อมไม่ถึง
อ่า ค่ะ โอเค
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นเคสเนี้ยที่คุณแม่เขามีปัญหา
อ๋อ
แล้วเขารับกระบวนการรักษาคือเป็นมะเร็งแล้วแล้วผ่าตัดแล้วรับคีโมแล้วฉายแสงแล้วทำอะไรครบหมดแล้ว
คือคุณลูกมาปรึกษาให้คุณแม่คุณแม่อายุ60เป็นมะเร็งปากมดลูกอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ประเด็นก็คือเมื่อรับกระบวนการรักษาไปหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่ฟื้นสักทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ใช่หลังจบการรักษาแล้วคุณแม่ไม่ฟื้นสักทีหนึ่งไม่มีแรงอ่อนเพลียกินไม่ได้ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ต่อเนื่อง
อืม
ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งลูกสาวก็เลยรู้สึกกังวลใจว่าไม่ได้แล้ว คุณแม่ปล่อยให้คุณแม่เป็นแบบนี้ไม่ได้เขาก็เห็นเราทาง YouTube
อ๋อ
เขาก็เลยปรึกษากันกับคุณแม่ว่าเอาไงดีจะลองทานกันดีไหมคุณแม่ก็เลยบอกว่าลองดูเขาก็มาปรึกษาเราว่าจะทำยังไงได้บ้างปรากฏว่าเขาก็ไม่พร้อมเรื่องของปัจจัย
อืม
ก็เลยสั่งซื้อไปอยากทดลองทาน
อ๋อ
อย่างละ10 ซองคุณจอย
อ๋อมีเซตทดลองทาน่
ใช
สำหรับอันนี้คือจบกระบวนการรักษาแล้ว
จบกระบวนการรักษาไปแล้ว
แต่ว่าคนป่วยเนี่ยเนื่อง
ต้องการฟื้น
ด้วยอายุเยอะ
ใช่
ใครที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะคะก็ลองดู
ฟื้นยาก ใช่
ของคุณเจี๊ยบมี
ใช่เป็นเคสซึ่งเจี๊ยบแนะนำไป
แนะนำยังไงคะ
ก็แนะนำเป็นสีเขียว1แล้วก็สีแดง1แค่นั้น
อ๋อ อ๋อคือหลังกระบวนการรักษาเขียวหนึ่งแดงหนึ่ง
ใช่ กระบวนการรักษาจบแล้ว
ก็คือแค่วันละ2 ซอง
ใช่
ถือว่าจากกระบวนการเดิมเนี่ยมันลดลงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันตกเซตนี้น่าจะ
ใช่ ใช่ 2,000 กว่าบาท
อ๋อเป็นชุดทดลองด้วย
ใช่10 วันซื้อ10 ซองอย่างละ10 ซองเห็นไหมบอกแล้วว่าของเราไม่ใช่ราคาที่เกินเอื้อมเราเอื้อมถึง
10 วัน อ๋อ ลองก่อน คือเราอยากแต่กินได้10วันนะคะเพื่อเป็นการมั่นใจ
ใช่ค่ะ มั่นใจก่อน
มั่นใจก่อน
ว่าทานแล้วดีจริง
แล้วเคสนี้ได้รับสินค้าไปแล้วทานวันละ 1 ซอง
แต่ อาทิตย์เดียว สัปดาห์เดียว
ก็คือครบเกือบครบ10ซอง
ใช่แค่ทานไปได้แค่สัปดาห์เดียว
7 วัน
7 วันคุณแม่ก็ฟื้นขึ้นมาคุณแม่ก็แข็งแรงคุณแม่ก็สดชื่นคุณแม่ก็มีความสุขมาก สุขภาพจิตดี ปรากฏว่ามันทำให้เขามั่นใจ แต่ด้วยสภาวะของครอบครัวเรื่องของกำลังทรัพย์ เขาก็ยังคงที่ยัง
ทยอยซื้อ
ทานได้แค่นั้น อยู่ได้แค่นั้นเขาก็เลยมาซื้อต่อ
อืม
นี่เขาสั่งซื้อต่อไป4รอบแล้ว
หมายถึงว่าทีละ10 ซอง
ใช่อย่างละ10ซอง
อ๋อคืออย่างน้อยได้คือที่เขายอมที่จะซื้อต่อเพราะว่า10 วันแรกมันเห็นผล
เห็นผล
ทำไมมันถึงเห็นผลเร็วขนาดนั้นนะคะ
ก็บอกแล้วว่าเจลของเราหนึ่งด้วยคุณสมบัติของสารอาหารที่โดดเด่นนะคะ และด้วยความที่เป็นเจล สามารถทานแล้วดูดซึมได้เลยซึ่งผู้
อ๋อ คือตัวสีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่มีสารอาหาร
ใช่ ที่ดีมาก เป็นตัวกระตุ้นสเต็มเซลล์
คือมีอะไรนะคะฟูคอยแดนที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่ว่ยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิ่ต้านทาน
เป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทานฟูคอยแดนใช่ ใช ใช ใช
แล้วตัวสีแดงอะคะ
่ สีแดงเป็นวิตามินแร่ธาตุนะคะ 24 ชนิดในซองเดียว
โอ้โห คืออยู่ในซองเดียว 24 ชนิด
ใช่ เหมือนเรากิน เหมือนเราทานผักกับผลไม้เป็นกำๆเป็นกะละมัง
ซึ่งเวลาเราป่วยเราไม่อยากกินอะไรอยู่แล้วเรากินอะไรไม่ได้แล้วก็การย่อยเราก็ไม่ดีซึ่งอันเนี้ยเขาเหมือนรวม
อะไรไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ ใช่ รวมมาอยู่แล้ว
อ๋อรวมให้เราเลย
mix มาให้แล้วอยู่ใน 1ซอง ทานได้เลย1วันเพียงพอ สารอาหารเพียงพอต่อร่างกายที่จะได้รับ 28 กรัมเยอะนะคุณจอย
อ๋อเขาก็เลยได้แบบว่าเขาเรียกว่า
ดูดเลยใช่
เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยร่างกายผู้ป่วยที่อายุเยอะๆก็เลยสามารถฟื้นตัวไว
ใช่ สามารถฟื้นตัวไว
แล้วก็ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยอ๋อ
ใช่ เขาก็เลยตอนนี้เขา happy มีความสุข คุณแม่เขามีความสุขเขาก็ยินดี นี่วันนี้ที่เอามาแชร์เพราะว่าวันนี้ลูกสาวก็มาสั่งให้คุณแม่อีก
อืม
2,800 บาท
คือถือว่าคุ้มนะคะ
คุ้มมากค่ะ
เพราะว่าเราคนเป็นลูกก็กังวลเนาะเวลาเห็นคุณแม่แบบ
ใช่ เวลาที่เราแบบร่างกายเรา ทรุดไปมากๆอ่ะ สุขภาพจิตเราเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเราสุขภาพจิตของเราไม่ดีเนี่ย
อืม
มันสั่งกายเราหมดเลยอ่ะ กายเราก็จะแย่ไปด้วย เพราะว่าจิตมันสั่งกาย มันแบบมันจิตมันไปสั่งกายแล้วบอกอย่าลุกเลย ฉันลุกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจอย
แล้วพอทานไป
พอทานตัวนี้แล้วมันรู้สึกมันสดชื่นขึ้นมาเองตื่นเช้ามาเขาบอกว่าตื่นเช้ามาเป็นคนละคนเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เขียนมาเขาบอกว่าเขาขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบที่ให้สิ่งดีๆกับเขา เราก็มักจะได้รับคำชมเชยแบบนี้จากผู้ป่วยเยอะแยะเนาะ
อืม
กับเรื่องของผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เรา
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เรา
แต่จริงๆแล้วแสดงว่าเขาดู YouTube ดูข้อมูล
ใช่ใช่
การดูแลร่างกายอะไรอย่างนี้จากที่พี่เจี๊ยบเองให้ข้อมูลทาง
ใช่
YouTube
ให้เขาไปอยู่แล้ว จนเขามั่นใจว่าจะลองไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ศักยภาพของเราหลายๆคนก็จะไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
บางคนเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในบ้านซึ่งสูงเนี่ย ก็จะทำให้เรื่องของการที่จะหยิบมาจ่ายกับสิ่งเนี้ยบางทีก็ต้องคิด
แต่คือเราจะต้องยอมจ่ายกับสิ่งที่คุ้มเท่านั้นจำคำนี้นะคะคือคุ้มนะคะคุ้มค่ากับสุขภาพของคุณแม่เราแล้วก็กินแล้วคุ้ม
ใช่ ใช่ คุ้ม ลองมาบอก ค่ะ ใช่
7 วันสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้สุดยอดเลย
ใช่ ฟื้นขึ้นมา 7วันนี้จ่ายเงินไปแค่ประมาณ 2,000 นะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วประมาณ
2,000
2,000 ถามว่า 2,000 แล้วร่างกายผู้ป่วยฟื้นขึ้นมาเราว่าคุ้มนะคะ
คือบางทีเข้าไปนอนโดนแทงน้ำเกลือยังไม่ฟื้น่เลยค่ะ
ใช ใช่
แต่อันนี้สามารถฟื้นได้นี่ก็
ใช่ฟื้นได้เลย นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยถือว่าคุ้มค่านะคะยังไง
ค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะสามารถที่จะ ไลน์หรือว่าโทรมาปรึกษาเบื้องต้นก่อนเอาความรู้ไปดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องการค่าใช้จ่ายยังไงสามารถบอกพี่เจี๊ยบได้เลยสามารถบอกกันได้เลยนะคะว่าคุณไหวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็เราจะจัดแจงให้เหมาะกับสภาพ
ใช่ ค่าใช้จ่าย ลอง อือฮึ ใช่ ให้เหมาะ กับเขา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เขาแบบกำลังรักษาอยู่อะค่ะ
กำลังรักษาอยู่คอร์สค่าใช้จ่ายก็จะสูงแต่ประเด็นก็คือสำหรับคนที่มีนะคะที่คนที่เขาไม่พร้อม เราแนะนำไปบางทีเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยแนะนำไป2ชนิดต้องทานคู่กันเขาไม่พร้อมอ่ะงั้นทานชนิดเดียว
หมายถึงว่าทานสีเดียว
ทานสีเดียว
จริงๆแล้วถ้าครบคอร์สคือทาน
แล้วทาน 4 ซอง ทานสีเขียวกับสีแดง
อ่า
แต่พอมาทานไม่ได้ก็โอเคทานสีเขียวอย่างเดียวแต่ประเด็นก็คือสีเขียวแล้วบางทีเราต้องให้ทาน4ทาน6ทานไม่ไหวก็ทาน2ก็ยังดี
อ๋อคือเอาเป็นว่าทานดีกว่าไม่ทาน
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราประเมินแล้วอาการค่อนข้างที่จะเยอะแล้วคุณก็มีงบที่จะดูแลเร่งด่วน
ใช่ ใช่ ดูแลเร่งด่วนเราก็เต็มเลยใช่
ก็จัดกันมาให้เต็มแต่ถ้าเกิดว่าบอกเลยว่าไม่พร้อมหรืออยากจะลองก่อนเราก็มีชุด
ใช่ มีชุด
ทดลอง
ซอย
ชุดทดลองชุดแนะนำนะคะก็ไงมาลองมาเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆ
เล็กๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ